بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาฟิก ชั้นสองนะ ก็ที่ให้ คำถามไปแล้วก็ นะข้อสอบนะก็ ทยอยส่งมากันแล้วกันก็มีบ้างแล้วตอนนี้ นะ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวจะตรวจก็ให้คะแนนมา วันนี้เรามาอยู่ในหมวดของมุลาฮะซอตนะ เราพูดถึงเรื่องในเรื่องของการฮัจญีประเภทของ อิสติตออะห์ <coughs> อิสติตออะห์หมายถึงว่าอะไรมีความสามารถในการที่ไปทำฮัจญ์นั้น เขาก็บอกว่ามีสองประเภทด้วยกันอิสติตออะห์มุบาชะเราะห์กับไกรุมุบาชะเราะห์ อิสติตออะห์มุบาชะเราะห์หมายถึง เราสามารถเดินทางไปเองมีทรัพย์สินมีอะไรทั้งหมดแล้วก็ร่างกายก็ ไม่เจ็บป่วย นะ สามารถเดินทางไปเองอันนั้นเรียกว่าอะไรมุบาชะเราะห์ ไม่มุบาชะเราะห์ก็คือ อย่างอื่นมีครบเงินทอง อะไรต่ออะไรต่างๆมีหมดแต่ว่าตัวเอง ไม่มีความสามารถที่จะเดินทางไป นะเนื่องจากป่วยเนื่องจากแก่เนื่องจากอะไรก็แล้วแต่ถ้าอย่างนี้ก็ให้ จ้าง คนอื่นไปทำแทนเรียกว่าอุปฮะยี นะคนที่เข้าไปนั้นเงื่อนไขของคนที่จะรับจ้างเขาทำฮัจญีนั้น ก็คือต้องอะไร เราจะทำฮัจญ์ของเราแล้วทำฮัจญ์ของเราก่อนแล้วจึงจะไปทำ ฮัจญ์ให้กับคนอื่น วันนี้เราก็เข้าในเรื่องที่ว่ามุลาฮะซอต มุลาฮะซอตนี่เราจะพูดง่ายๆก็คือข้อควรที่จะจำมันนะ ข้อควรที่จะระวัง หรือเป็นอะไร ปลอนะอะไรต่างๆแล้วเนี่ยอยู่ในหมวดนั้นนะ เขาใช้มุลาฮะซอตใช้เป็นยะมะมุอันนัสก็คือมีหลายอันด้วยกันหลายข้อ ในที่นี้เขากล่าวไว้ก็คือ5ข้อด้วยกันเนี่ยนะ อูลาที่หนึ่ง ที่ใช้คำว่าอูลาไม่ใช้เอาวันตัวนี้เพราะมุลาฮะซอตตัวนั้นมันเป็นมุอันนัส เมื่อเป็นมุอันนัสจึงใช้อูลา นะ เห็นไหมล่ะมันก็ได้คำมันจะได้ตรงกันอูลานี่เป็นมุอันนัสเรียกว่ามุอันนัสอะไร เครื่องหมายมุอันนัสก็คืออะไรอาลีฟ มักซูเราะห์ นะ มันมีมัมดูดะก็คืออะไร ซอฮรออาต่างๆเหล่านี้อันนั้นเรียกว่าอะไร มุอันนัสเครื่องหมายมัมดูดะ ทีนี้ถ้าก่อนหน้านั้นเป็นอะไรเป็นมุซักกัด นะก็ใช้คำว่าอัลอาวันอัสซานีอันนี้ก็ มีอะไรอันอูลาซานียะซาลิซาเรื่อยทั้งหมด เดี๋ยวเรายังไม่รู้ว่าเดี๋ยวก็อูลาเดี๋ยวก็อาวันนะ มันกานะลูรอซุมาลีติญารตินใครก็แล้วแต่ซึ่งที่มีอะไรมามันกานะบุคคลซึ่งละฮูสำหรับคนคนนั้นเราะซุมาลีติญารติน ถ้าตามตัวเราะสู้ก็คือหัวมานทรัพย์สินติญารอการค้า หมายถึงอะไรหมายถึงต้นทุน หมายถึงเรา ลงทุนการค้าแล้วก็ไอ้ต้นทุน ของทรัพย์สินในเรื่องการค้าเนี่ยมีอยู่ นะ วยะบะซอรฟูดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องจ่ายมันจ่ายอะไร แบ่งออกมาหรือจ่ายลีอาดาอินฮัจญ์วันอุมเราะห์เพื่อที่จะไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์ คือ สินค้าเรามีอยู่ในร้านมีอะไรแต่อะไรเยอะแยะแต่ว่าต้นทุนของเรามีอยู่ นะ มีอยู่นะก็คือตอนนั้น ว่ามันกานะลูอัรดุนและเช่นเดียวกันใครก็แล้วแต่ที่มีผืนดิน ยุฮัสซิลุมินฮาที่จะให้ได้มาซึ่งผืนแผ่นดินนั้น อาลานาฟกอติฮีในการที่จะมา ทำการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการทำฮัจญ์ วะญะบะบัยอุฮาจำเป็นจะต้องขาย เนี่ยได้ฮัจญ์วันอุมเราะห์ทำฮัจญ์และอุมเราะห์หมายความว่าคนหนึ่งมีที่ดิน ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ อะไรไอ้ที่ดินเนี่ยแหละเราสามารถในการที่จะขายแล้วเอาไปทำอะไรฮัจญ์และอุมเราะห์ได้ก็จำเป็นต้องขายอันนี้มีขีลาฟนะ เขาบอกมีสองทัศนะเดี๋ยวเขาจะบอกนะ อะไร อีกทัศนะหมออะไรนั่นหมูไม่จำเป็นไปนะเพราะว่าถ้าขายไปแล้วกลับมายุ่งสิ ยังมีอะไรกินเลย นะที่ แทนที่จะมีที่ทำกินอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆขายไปขายกลับมาก็ไปขอกินอีกมันไม่ได้ นะ อันนี้บางทัศนะว่าต้องจำเป็นต้องขาย วะลาลิกะนั่นก็คืออันนะฮูเลากานะมะดีนันนะถ้าหากนั้นถ้าบุคคลนั้นเป็นหนี้ นะลิอาดามีนกับอะไร มนุษย์วะญะบะซัรฟุมาลิติยารติฮีก็จำเป็นต้อง อะไรนะแยก จากไอ้ทรัพย์สินของเขาไว้ ในการที่จะใช้หนี้หมายถึงว่าเรามีหนี้แต่แล้ว อะไรต้นทุนในการค้าเรามีเนี่ยนะก็จะต้องแยกออกมาแล้วก็เอาไปใช้หนี้ เช่นเดียวกันเรื่องฮัจญ์นะ ก็เหมือนกัน นะเราจะบอกว่าไม่ ยังไม่จำเป็นนะเพราะยังไม่มีทรัพย์สินยังไม่มีกำไรนี่ต้นทุนมันมีวะกะซาลิกัลฮัจญ์วัลอุมเราะห์นะ วะฮุวะฮาซากอลุศศอฮีอันนี้ทัศนะที่ซอฮีวะกีละลายันซะมุบัยอุซาลิกนะบางทัศนะบอกไม่จำเป็นต้องขายนะเราถือทัศนะที่ไม่จำเป็นเนี่ยดี กว่าเพราะว่าอะไรถ้าขายไปแล้วเนี่ยเยอะไปหลายๆคนนี่ว่ามีเก็บนู่นเก็บนี่ไว้แทนที่จะอะไร อยู่ ใช้จ่ายนะกลับเอาไปอะไรขายหมดแล้วก็ไปทำฮัจญ์ไปทำฮัจญ์แล้วกลับมาก็ไม่มีอะไร ใช้จ่ายนะก็ไปกลับไปจนไปเป็นคน อะไรจากฟักรวยก็เป็นฟากีรแองแมวนะ นี่ก็คือเรื่องว่าอะไรมันมีเงินพอค่าใช้จ่าย ทรัพย์สินเรามีพอนะอันนั้นถึงจะนั่น นะต่อมาเขาบอกว่า อะไร อัสซานียะอันนี้อยู่ในหมวดเดียวกันกับเรื่องของซะกาตเหมือนกัน นะลายะญิบุบัยอุบัย ลายะญิบุบัยอุ บัยติฮีนะไม่จำเป็นจะต้องขายบ้านนะอัลลซียัสกุนูที่เขาอะไร พาพำนักอาศัยอยู่ วะลาอาซารุลลซียัสตักนุฟีฮายะติน นะแล้วก็อะไร อาซาร์เราเรียกว่าอะไรอุปกรณ์หรือเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องใช้ไม้สอย ซึ่งที่ เราใช้เกี่ยวกับเรื่องความจำเป็นในการที่จะได้ประกอบอาชีพหรืออยู่ ในบ้านเนี่ยนะ เกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินต่างๆเหล่านี้นะ เรียดาอินฮัจญ์วันอุมเราะห์ขายไปเพื่อทำฮัจญ์และอุมเราะห์อย่างเช่นเรามี อย่างมีโทรทัศน์ต้องขายโทรทัศน์ไหม มีโทรศัพท์ต้องขายโทรศัพท์ไหมมีรถเนี่ยต้องขายรถแล้วก็ไปทำฮัจญ์ไหมเขาบอกว่าไม่จำเป็น นะ ถ้า อะไร ส่วนที่เกินจากความฮายัตแล้วอันนั้นจำเป็นแหละต้องขายเช่นเดียวกันก็คือ คนหนึ่ง จะถือว่ารวยหรือไม่รวยนะของที่อะไรที่เขามีอยู่เนี่ย เป็นของซึ่งที่ไม่จำเป็นอันนั้นก็จำเป็นต้องขายเอามาอะไร เอามาใช้จ่ายถือว่าคนนั้นยังรวยแต่ถ้าหากว่า เขามีของเหมือนกันแต่ของที่มีอยู่ที่เขานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น นะอย่างโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยาน มันจำเป็นที่จะต้องไปอะไรใช้ทำมาหากินทีนี้มันก็ไม่พอ นะจะวาญิบต้องเอาอะไรขายอันนั้นหรือเปล่า เพื่อให้เป็นคนรวยอันนั้นก็ไม่จำเป็นละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันนะนั้นถ้าส่วนที่เกินอันนั้นจำเป็นต้องขาย อันนี้ไปดูในหมวดของฮัจญ์ของซะกาตก็เช่นเดียวกันเขาก็จะพูดไว้อย่างนั้นเหมือนกัน ทีนี้อย่างโทรทัศน์หรืออะไรโทรศัพท์จัดอยู่ในหมวดจำเป็นไหม นะหรืออยู่ในหมวดของฟุ่มเฟือย นะก็ดูเอานะ ไม่มีได้ไหมโทรศัพท์อย่างทุกวันนี้มันก็อยู่ในหมวดของสิ่งที่จำเป็น นะเพราะว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเหล่านั้นสมัยก่อน อะไร มีการเป็นมีการตายมีการป่วยเนี่ยนะกว่าจะรู้ได้2 วันวันหนึ่งนะต้องส่งข่าวต้องลงเรือขึ้นรถไป นะเดี๋ยวนี้ถ้าไปอย่างนั้นไม่ทันละนะก็ใช้โทรศัพท์นะ อะไรต่างๆเหล่านี้ เรียนนะฮาซาฮาวาจิดรูระนะเพราะสิ่งที่กล่าวไปแล้วนี่มันเป็นสิ่งที่อะไร สิ่งที่ความ ต้องการที่จำเป็น ลายุนาอันหาซึ่งที่ไม่สามารถที่ลายุนาไม่รวยไม่ถึงว่าอะไรจำเป็นอันหาจากมันหมายถึงว่าเราไม่รวยจากมันหมายถึงว่าจำเป็นต้องใช้มันอย่างบ้านไปขายบ้านแล้วอยู่ไหนแล้วไปตามฮัจญ์แล้วกลับมาไปอยู่ไหนนะหรืออย่างว่าอะไรอย่างมีรถอย่างเงี้ยรถสักคันหนึ่ง ใช้ทำมากินหรือใช้ไปไหนมาไหน นะไปขายแล้วก็ไม่มีนะ เวลาอยู่กันลิฟูไปดังนั้นจึงไม่ถูกบังคับให้ขาย นะ พอเดี๋ยวนี้อย่างรถนี่ก็อยู่ในหมวดของจำเป็นเหมือนกันโดยเฉพาะยิ่งอย่างคนที่อยู่ ลึกๆอย่างเงี้ยนะอยู่ เข้าไปในซอยลึกๆต่างๆแล้วนี่ก็จะออกไปไหนมาไหนก็เจ็บป่วย ทำมากินแรงต่างเหล่านั้นแต่ขนของอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ส่วนจำเป็นก็สรุปแล้วก็คือ ถ้าหากว่าเรามีของซึ่งที่มีอยู่ที่เรานั้นเป็นของซึ่งที่เราเรียกว่าอะไรฟุ่มเฟือยที่ไม่อยู่ไม่อะไร ไม่ใช่ไม่ได้จำเป็นสำหรับเราในการชีวิตประจำวันหรือการดำรงชีวิตอยู่อย่างนี้ อันนั้น เป็นส่วนที่เหลือนั้นก็จำเป็นต้องขายเอามาเพื่อไปทำฮัจญ์ นะ ซาลิซาประการที่สามมังกานาไบนะฮูวะไบนะมักกะตะ และใครก็แล้วแต่ที่อยู่ระหว่างบ้านเขากับมักกะเนี่ยนะดูนะมารฮะละไตนไม่ถึงสองมารฮะละ ไอ้มารฮะละนี่ก็คือเขาประมาณไว้ก็คือประมาณ80กว่ากิโลนะ คือเราเอาแน่นอนไม่ได้หรอกว่าไอ้คนนั้นว่าอย่างนั้นคนนี้ว่างี้เอาประมาณเอา ใช่ไหมล่ะเพราะเนื่องจากว่าสมัยก่อนมันไม่มีไอ้อะไรมาตราเม็ดมดหรือว่าตัววัดระยะทางอะไรไม่มีก็ใช้เอา อะไรอูฐ หรือการเดินทางเนี่ยวันก็คือหนึ่งหรือ2 วันหรือ2 คืนนะเดินไปด้วยพักไปด้วยต่างๆเหล่านี้นะนั้นไอ้การเดินทางนี่มันก็ขึ้นอยู่กับ สัตว์แล้วก็คนนะไอ้คนที่ ทำงานเร็วสัตว์ที่มันเดินเร็ว นะมันก็ได้ระยะเวลาที่ระยะทางที่อะไรเยอะ ถ้าคนที่ทำงานช้าหรือไอสัตว์ต่างๆเหล่านั้นมันก็อะไรเชื่องช้ามันก็ได้น้อย นะนี่เขาก็ไปคำนวณแล้วก็ประมาณ80 กว่า นะเราก็เอาสมมติเราเอาเป็น85ต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นหลัก วะฮุวะกอวีนอะลาอันมัชชีแล้วก็เขาก็สามารถในการที่จะเดินทางไป นะ คนที่อยู่ระหว่างอะไรระหว่างมักกะบ้านเขากับระหว่างมักกะ ระหว่างบ้านกับมักกะนี่หมายถึงสองมัสละ แล้วก็ สามารถที่จะเดินทางได้อย่างนั้นจวาบ มันก็คือวะญบอะลัยฮิลฮัจญุมาซียันดังนั้นก็จำเป็นจะต้องไปทำฮัจญ์ในสภาพที่เดินอินกานะ ลายามลิกุสมานีมัรกูบนะถึงแม้ว่าเขาไม่มีราคา มัรกูบก็คือสิ่งที่อยู่กี่ก็คือยานพาหนะ ทุกอย่างมีพร้อมความสามารถมีแต่ว่าไอ้ไรค่าจ้างรถเนี่ยค่าจ้างรถที่จะไปเนี่ยนะค่าจ้างเขาค่าเช่าเขาเนี่ยไม่มี นะจำเป็นต้องทำฮัจญ์ไหม ก็เขาก็บอกว่า สุขภาพร่างกายเป็นไงถ้าสุขภาพร่างกายพร้อม เดินได้ในระหว่างสองมราละเนี่ยสามารถเดินทางได้ นะ ก็จำเป็นต้องเดินไป วันมัรฮะลาตานเห็นเขาบอกว่าคำว่าสองมัรฮะลานี่มาซีเราะห์ก็คือระยะการเดินเยามินวะไลละตินอะลัลอักดาม นะเดินบนเท้า ก็คือเดินธรรมดาธรรมดาเราเดินเนี่ยนะ เดินนี่ไม่ใช่หมายความว่าเดินไหนเดินตลอดเลยนะก็คือเดินไปเหนื่อยก็พัก นะ พักเรียบร้อย ต่อไปหายเหนื่อยแล้วก็เดินทางต่อนะ ไม่คิดอะไร รถแรงต่างเหล่านี้อย่างทุกวันนี้แต่นี้เมื่อเขาใช้ระยะเดินทางแล้วเนี่ยนะใช้การเดินอูฐ นะ หรือลาหรืออะไรก็แล้วแต่เดินนี้นะได้เท่าไหร่ก็วัดมาเป็นกิโลปัจจุบันนี้ เห็นไหมล่ะคือเขาใช้การคำนวณเมื่อคำนวณก็ เอาร้อยเป๊ะเลยนี่มันก็ไม่ได้นะก็ นั้นไอ้เรื่องฟิกเนี่ยนะ99เลยเรียกว่าอะไรซอนซะส่วนใหญ่ นะเยกีนเนี่ยไม่เคยมีหรอกนะนั้นเขาให้ซอนเพราะให้ซอนนี่เพื่ออะไรเพื่อความสะดวกสำหรับเราอะ ถ้ายากีนเนี่ยเราต้องโอ้ยไปนั่งวัดต้องอะไรต่อะไรต่างๆเหล่านั้นอย่างเช่นเนี่ยจะเข้าบ่ายเนี่ย ต้องไปยืนตอนเที่ยง อะไรนะไอ้เงาเท่าตัวเนี่ยนะมีตะวันไอ้ดวงอาทิตย์มันคอยมันเฉียงหรือเปล่าอะไรต่ออะไรนั้นไปนั่งตั้งคำนวณ นะอันนี้ก็ดูเอาตามสภาพนะก็คือตอนคะเนแต่จะไม่ใช่ช่วยนะ หมายถึงว่าอะไรค่อนข้างจะมั่นใจก็แค่นั้นก็ถือว่าอะไรใช้ได้แล้ว ถ้ามักง่ายช่วยไปเลยก็ไม่เอานะชะดีดเกินไปอันนี้ก็ไม่เอาอีกเช่นเดียวกันนะก็คือคอยรุนอุมูตเอาซาตุฮาก็คือกิจการงานที่ดีก็คืออะไรอยู่ในระดับปานกลาง ในอัลกุรอานใช้คำว่าอะไรลาตัจอันยะดะกะมักลูละตันอิลาอนุกิกะ วะลาตับซุดฮากุลลัลบัสตินะอย่าเอามือผูกที่คอแน่นเลยหรืออย่าแผ่ทั้งหมดการแผ่ หมายความว่าอะไร หมายความว่าผูกก็คือไม่ให้อะไรใครเลยแหละเขาเก็บเงียบนะแผ่ก็คือจ่ายหมดไม่เหลือเลย นะไม่เก็บไว้เลยนะไม่ได้เหมือนกันก็คืออยู่กลางๆ ในค่าใช้จ่ายหรือจะทำบุญทำสดก็ทำอะไรก็แล้วแต่ นะให้เหลือไว้ นะท่านนบียกเว้นคนเดียวก็คืออบูบักร นะคนอื่นท่านนบีไม่ยอมนะให้เหลือไว้ นะเพราะนบีบอกว่าจะให้ลูกหลานแกไปอะไรเดินขอทานเขากินนี่ไง ต่อไปอันรอบิอาข้อที่สี่มังกานะมาลิกัน อะไรมังกานะบุคคลใดก็แล้วแต่มาลิกันนะฟะกอตัลฮัจญิฟะกอต นะใครก็แล้วแต่ซึ่งที่มีอะไรมีครอบครองมีทรัพย์สิน มาลิกคือครอบครองครอบครองตัวนี้นะฟะกอตัลฮัจญิ ครอบครอง เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเฉพาะเรื่องฮัจญีเท่านั้นเอง นะนะฟะกอตานี่ถ้าเราจะเอียรอบแล้วก็ให้เอียรอบเป็นมัฟอูลให้กับมาลิก ใช่ไหมนะเพราะมาลิกนี่เทมฟาอินทำหน้าที่เหมือนเฟีย นะ หรือว่าจะเป็นไร มาลิกนะฟะกอตามาลิกันครอบคลุมนะฟะกอตา นะฟะกอต วะอารอดะอายะตะซาวะจะบิฮาอัลมานและเขาก็มีความประสงค์ที่จะแต่งงานด้วยกับทรัพย์สินอันนี้แหละ ใช่ไหมล่ะจะไปขอใครขอหายัดเรื่องนั้นเถอะนะ ก็มันก็มีอยู่สองประเด็นเงินเนี่ยมีนะระหว่างการทำฮัจญ์กับการที่จะแต่งงานเนี่ยสอง เงินเนี่ยไอ้อะไรความจำเป็นเงินที่เรามีอยู่เนี่ยสองงานเนี่ยเราจะต้องใช้ละอันหนึ่งอันใดจากสอง นะฟะฮุอะลายักลูมินอิฮดาฮาไลนี่เขาก็ไม่ปราศจากสองฮานอันนี้หมายถึงว่าอะไร ถ้าทำอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ถ้าทำอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้คือมันจะทำไปทำฮัจญ์ ก็เป็นอันว่าอะไร อะไร เงินก็หมดนะแต่งงานก็ไม่ได้แต่งถ้าแต่งงานก็ไม่มีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์ อะไรอัคลูนะ อาจจะทำไงคำตอบออกมาก็คำตอบเขาก็ว่าอย่างนี้ ในสองรูปนี้นะว่าอย่างไงเขาก็บอกว่าอัลอูลารูปที่หนึ่งอายกูนบิฮายตินอิลานิกะถ้าหากว่าเขามีความจำเป็นในการแต่งงานลากินฮูกอรินอะลา ดับตินัฟซิฮี ไอ้เงินเนี่ยนะเขามีความจำเป็นที่ ในการที่จะต้องแต่งงานแต่แล้วเขาก็มีความสามารถที่จะยับยั้งตัวเองได้ ยับยั้งตัวเองก็คือถ้ายังไม่แต่งเนี่ย เขาก็ยังสามารถอดทน นะไม่ไปทำซีนาไม่ไปทำอะไรต่างๆเหล่านั้นเรียกว่าถ้าไม่แต่งภายใน1 ปีเนี่ยนะเขาก็ยังอยู่ได้ ถ้ารูปนี้เขาบอกว่าฟะฮาซายาญิบอะลัยฮัจถ้าอย่างนี้ก็จำเป็นต้องไปทำฮัจละ วัลอัฟดัตตักดีมุแต่เขาบอกที่ดีแล้วคือตักดีมุฮูอะลัซซาวาตก็คือให้อะไรทำฮัจก่อนแต่งงาน นะ อันนั้นประการที่หนึ่งประการที่สองมีทรัพย์สินเหมือนกันแต่ว่าไอยคอฟะอาลานัฟซีนอนัตนะ กลัวว่าจะเกิดความเกิดตัวเองจากการที่จะไปทำความชั่วหมายถึงทำไมแต่งแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะทนไม่ได้ในการที่จะไปทำซีนะ วะวกัวนะแล้วก็จะก่อให้เกิดฟินมาซีเรื่องมาเสีย นะกลัวเฉยๆนะ เขาก็บอกว่าฮาซินไอดอนฮะอย่างนี้เช่นเดียวกันอย่ายิบอะไรฮัจ นะก็จำเป็นต้องฮัจลากินแต่ถ้าว่าตักดีมุสวานอับดัมเนี่ยฮัจให้เอาอะไร ทำแต่งงานนั้นดีกว่า นะไปทำฮัจ วัลกอยนะหลักกฎหลักเกณฑ์ก็คือฟีดาลิกะอันนัลฮายะตะอิลันนิกะถ้าจริงความต้องการในการแต่งงานนั้นลาตัมนาอู อะไรอัลวูจูบะนะมันก็ไม่ไปห้ามในสิ่งที่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรทำฮัจ นะ ต่อไป ข้อที่5ในเรื่องของมัลฮูซเนี่ยนะ เขาก็กล่าวไว้5ข้อด้วยกันนะเอ้ย6ข้ออีกข้อหนึ่งสุดท้ายนะคงไม่ถึงนะ ข้อที่5ไงยุสตรตุนะ อะไรนะถูกเป็นเงื่อนไขฟีวูจูบิลฮัจญ ฟีวูจูบิฮัจญิลมารอะตินะ วะอุมเราะติฮา เงื่อนไขที่ว่าวาญิบ จะต้องไปทำฮัจญ์แต่ใครสำหรับผู้หญิง ฮัจญ์และอุมเราะห์ วาญิบ อะไรสำหรับผู้หญิง ที่จะไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ย นะมีครบถ้วนทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกสำหรับผู้หญิงนั้นคือซาอิดันอะลัสซุรูติลลซีตะกัดดะมะซิกรุฮูฟิรริยาน ชรตานิอะฮัดุฮา อะฮัดุฮุมานะ อะไร ซาอิดันคือต้องเพิ่ม อะลัสชุรูตบนเงื่อนไข อัลลตีซึ่งที่ตะกัดดะมะซิกรุฮาที่กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ฟิรริยาลีนะสำหรับผู้ชายชรตอนหมายถึงว่าที่เรากล่าวมาเงื่อนไขทั้งหมดเลยอิสติตออามีสองเงื่อนไขอักมีอะไรต่างๆเหล่านั้นอันนั้นผู้ชายและผู้หญิงรวมกันทั้งหมดนั่นแหละนะแล้วมีผู้หญิงเพิ่มขึ้นมาอีกสองข้อ นะเพิ่มออกมาจากผู้ชาย เพราะที่เราผ่านมาก่อนหน้านั้นทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ก็บอกเรื่องผู้ชายนะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยนะมีเงื่อนไขเป็นกรณีพิเศษอีกสองข้อหนึ่งอลิฟก็คืออายากูนามาอันมัรอะติซา ยุลละฮา สำหรับอะไรผู้หญิงที่จะไปเดินทางนั้นต้องมีสามีของเธอไปด้วย นะ บะหรือว่าเอายากูนุมาฮามะฮรอมนะหรือว่ามีพร้อมกับเธอนั้น นะมะฮรอมมะฮรอมก็คือญาติบินนะซับนะมะฮรอมในแง่ของอะไรนะซับก็คืออะไรเชื้อสายเอาไวรีหรือไม่ใช่นะซับแต่อยู่ในหมวดของมะฮรอม นะ จะหมวดยังไงก็แล้วแต่ นะวะซาลิกานั่นก็คือลิ มาวะรดะ ฟีอะไรฟิศอฮีฮัยน์เพราะมีหะดีษ ซึ่งที่รายงานโดยบุคอรีและมุสลิมบอกว่าอะไรลาตุซาฟิรุลมัรอะตุเยามัยน์ ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงคนหนึ่งจะไม่มีการเดินทางหมายถึงว่าอะไร ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงนั้นเดินทาง2 วันอิลลาเว้นแต่ถ้าจะไปได้ก็คือวามาฮาซายุฮาเอาซูมะฮรมินนะพร้อมกับสามีหรือวงญาติ วฟีริวายะตินฟีฮาฟีฮิมาและในริวายะหนึ่งฟีฮิมาฟีบุคอรีและมุสลิมนั้นลาตุซาฟิรุลมัรอะตุ จะไม่มีการเดินทางผู้หญิงนฟีบิมานันลานะลานะฟีแต่บิมานานะฮี
تسافر
ไม่อย่าหรือลานาฟีไม่ใช่ลานาฮี จะไม่มีการเดินทางหรืออย่าเดินทาง ตัวนี้เนื้อมันน่าจะเป็นในรูปของอะไรลาลาลานาลาลานาฟีแต่บิมานานะฮี อิลลามาซีมะฮรอมนะ ทีนี้สองหะดีษเนี่ยนะ มันก็มีการตีความไป ได้สองกลุ่มด้วยกันนะ กลุ่มที่ถือหะดีษโดยตรง เราเรียกว่า ถ้า ที่พัฒนาการเรียนตาริกตะเซียป่ะไม่รู้นะ ก็คืออะไรมัดรอซะหะดีษมันมีมัดรอซะหะดีษกับมัดรอซะ เราะนะมัดรอซะหะดีษก็คือหะดีษว่าอย่างนี้ก็คือ ไปไหนไม่ได้ผู้หญิงเนี่ยนะ ถ้า2 วันนี่ต้องมีญาติหรือต้องมีสามีหรือไม่ก็ต้องมีญาติไปด้วย นะตอนนี้ อะไร ส่วนมัดรอซะเราะนะก็คือคำว่าที่ว่าท่านนบีบอกว่าอะไร มีมะฮรอม มีญาติตัวนี้หมายถึงมี คนที่ไปด้วยเขาคนที่ไปด้วยกันกับเขานั้น นั้นก็คืออะไรเชื่อมีอามานะคือสามารถเชื่อถือได้ ว่าก็ถือว่าอยู่ในหมวดนี้เหมือนกัน นะอย่างเช่นนะเพื่อนฝูง หรือว่าผู้หญิงด้วยกัน นะหลายหลายคน นะอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าเขามองไปในรูปที่ว่าอะไรท่านนบีวางไว้นี่ก็คือเพื่อความปลอดภัยกับผู้หญิง ใช่ไหมล่ะมันก็มีกันคนละอย่างตอนนี้ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามันมีแซะบางพวกเลยนะ ที่เขาข้างๆหน่อยนะ เรียกว่าวางหลักเกณฑ์ ผู้หญิงเนี่ยจะต้องไปฮัจญ์ได้ต้องมีมะฮรอม นะก็จะต้องมีสามีหรือมีพี่เปียนะออมนะสุดท้าย ปีนั้นไม่ได้ฮัจญ์สักคนหนึ่ง เพราะอะไร ไปเพราะว่าไอ้คนที่พร้อมนะมันพร้อมทีละคนไม่ใช่พร้อมทีสองคนสามคนอย่างนั้นแหละ นะไอ้ไป ภรรยาจะไปหรือลูกจะไป นะแต่แล้วอะไรไอ้คนหนึ่ง ไม่ไปหรืออีกกรณีหนึ่งอะไรไปยื่นวีซ่าแล้วไอ้คนนี้ออกไอ้คนนี้ใหม่ออกต่างๆเหล่านี้นะสุดท้ายก็เลยไม่ได้ไป ทีนี้อย่างทุกวันนี้ไอ้ที่เขาแก้กันก็คือจับ ไอ้คนนู้นเป็นมารอมจับไอ้คนนี้เป็นมารอมนะ อย่างในอียิปต์นี่เขา ไอ้คนอะไร สมัยก่อนเขาอะไรเขาเข่งหน่อยนะมาในอะไรจะไปฮัจญ์นะคือนักเรียนไทยเราเนี่ยนะก็เลยจับแต่งงานกัน ก็มีหลายคู่เหมือนกันแต่งหลอกๆนะก็คือไปแต่งกันที่อะไร ที่สถานทูตออกหนังสือรับรองแต่งงานเรียบร้อย นะแล้วก็อะไรเอามายื่นขอวีซ่านะกลับมาก็ทางใครทางมันนะ อันตรงนี้ก็แล้วแต่นะเราจะดำเนินตามหะดีษโดยตรงถ้าเดินตามหะดีษโดยตรงเลยไม่วิเคราะห์ นะก็คือไปไหนไม่ได้สัก2 วันนี่ต้องมีละคนเดียวไม่ได้เลยหรือว่าไปกับคนอื่นก็ไม่ได้ยกเว้นจะต้องมีอะไรนะทรัพย์ นะหรือมะฮรอมนะหรือสามี แต่นี้ถ้าหากว่าเราเดินตามทัศนะที่บอกว่า ไปกับคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในข่ายอามานเขาคนที่ไปด้วยเนี่ยนะเป็นผู้หญิงด้วยกันหลายหลายคนต่างๆเหล่านี้ ก็ถือว่า อยู่ในหมวดนั้น จะเยอะไปนะมึงนะ ก็เอาแค่นั้นก่อนนะซุมมะกอละตัวยิม เอาไว้ทีหลังก็แล้วกันนะ อายุยัดมหานิสวาสิกอตเนี่ยหรือว่าตัวนี้